ครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้จะมารีวิวงานกรอบพระปะเลี่ยมพระกรอบทองประซุ้มนะครับ แกะลาย นี่เป็นซุ้มนะครับหรือหน้าสิงห์นะฮะ อันนี้ก็จะ ช่างก็จะใส่ภาพใส่ลายใหม่ไปหน่อยนะครับ เนื่องจากเป็นเสมาก็จะพลาสติกเป็นลอนๆแบบนี้นะฮะเขาก็จะไม่ใส่แข้งสิงลงไปก็จะเป็นจุนทรายสลับแข้งสิงนิดนึง ให้ดูความหวานไม่แข็งเหมือน ถ้าแข้งสิงหมดจะดูแข็งๆ ก็จะดู มีมิติขึ้นมาหน่อยดูเบาเบาลงหน่อยส่วนข้างๆจะเป็นพญานาคเหมือนเดิม ส่วนตรงนี้ก็จะเหมือนเดิมนะครับผมข้างๆก็จุนทรายลงมาเลย แล้วก็ยิขอบ ปาดเป็นขลำตัด ห่วงสามลอนไข่ปลาติดนะฮะ แล้วก็มาเรื่อยๆครึ่งหนึ่งลงมาก็ดูแปลกตาไปอีกแบบหนึ่ง ด้านหลังก็เป็นเหมือนเดิมและกระหนกทั่วไป จุนทราย โอเคครับเรามาพูดถึงเสมาอาร์พลาสติกอันนี้อาร์พลาสติกเหมือนองค์ที่แล้วนะครับอย่างที่กล่าวไว้ก็คือ เป็นการเก็บรักษาห่วงไว้ในพลาสติกนะครับหรือเลี่ยมแบบพับห่วง ขอบด้านบนก็จะดูแปลกๆส่วนมากเขาจะอาร์พลาสติกตัดอย่างนี้ ให้ดูเป็นเสมาของขอบอย่างเดียวชัดเจน ทองก็ใช้ไม่เยอะนะฮะต่างกันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่การอาร์พลาสติกอย่างนี้อย่างที่ว่าก็คือ ในอนาคตถ้าพระมีราคาห่วงนี้ก็จะทำให้ ราคาของพระ ไปเป็นปกตินะครับเพราะบางทีถ้าห่วงข้างในเล็กๆเนี่ยไม่มีราคาจะตกได้นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ส่วนตัวเหรียญเนี่ยครับเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญเสมารุ่นแรกครับ หลวงปู่มหาเจิม วัดสะมงคล ตำบล สะสี่มุมอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมปี 2549 นะครับ เป็นเหรียญเสมา หยุดกระสุนนะครับเขาว่ากันแบบนั้นสายเหนียวก็รู้จักกันดี น่าจะรู้จักกันดีในจังหวัดนครปฐมแล้วก็จังหวัดข้างเคียงหรือทั่วประเทศนะครับ เป็นเหรียญราคาไม่แพงราคาตัวนี้ยังไม่แรงมากนะครับ น่าเช่าหามาบูชานะครับสำหรับสายเหนียว ถ้าจำไม่ผิดนะครับเหรียญอันที่แล้วเหรียญองค์ที่แล้วรูปไข่กับเหรียญเนี้ยครับค่อนข้างมีประวัติอยู่นะครับลองกดคำว่า search ชื่อท่านลงไปเลยนะครับรับรองว่าข้อมูลเพียบ ได้รับเห็นมีพูดเกี่ยวกับความเหนียวของ พระที่ตำรวจหรือใครนำซื้อเช่าไปบูชาแล้วก็แสดงอิทธิฤทธิ์นะฮะประมาณว่าเหนียวหรืออะไรเงี้ยครับ ผมก็ อ่านมาอีกทีนะฮะก็ตามที่เขาเล่านะฮะ ก็ไม่รู้ยังไงนะฮะแต่ก็ผมว่า เนื่องจากราคาไม่แรงสายเหนียวก็ลองไปหาบูชากันได้นะครับผม ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจดูภาพเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ส่วน LINE แอดเบอร์โทรศัพท์จะขึ้นไว้บนคลิปนะครับ แล้วก็ภาพนิ่งจะขึ้นไว้หลังคลิปเลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
Motion Elements. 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 Motion Elements.